คุณทาเหรอ คุณทาทุยเหรอ หรือ STP อะ อะไรก็ได้ ขอให้เข้าใจกันและกันก็พอเนาะ <coughs> ผมมีอาการแบบถ้าอาการหนาวจะหายใจไม่ออก อ๋อ พอเก็ตพอเก็ตพอเก็ต หรือแน่นจมูก ควรเฮ็ดจังไดดี จึงจะหายใจได้สะดวก ลุงงอกลุงงอกและลุงงอก <laughs> ทำแจ่วฮ้อนสิรู้จักแจ่วฮ้อนไหม <laughs> ไปตามนู่นนะไตเติ้ลแมนคอรอสอเขานู่นนะ ทำแจ่วฮ้อน วิธีการกันแล้วกันนะ ไหนถามลุงแล้ว นะ เอาลุงตอบก่อนกันแล้วกันนะ ไปฝึกปฏิบัติไปตามคอรสอด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะลุงบอกก่อน สูดหายใจเข้าไปทางจมูกหรือปากก่อนก็ได้ นะ แล้วก็หยุด หรือ กลั้นนานๆ รวมทั้งก้ม ตัวงอเหมือนกุ้งไปเลย กดหน้าท้องเข้าไป กดเข้าไป กดจี้เข้าไปให้มันแน่นๆนะ เสร็จแล้วก็ยืดตัวปืดแอนเลยแอนเป็นนกนางแอ่นไปเลยนี่ แอนเข้าไปก้มเงยแหงนใบหน้าขึ้นนะแหงนใบหน้าขึ้นดาดฟ้า ส่ายหน้าซ้ายขวาอันแอน ไป ว่าแล้วก็ หายใจยาว เคาะหน้าอกเบาตึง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 ฮะ <coughs> นะ แค่นี้ ระบบการหายใจ ก็จะดีวันดีคืนเนี่ยกดอย่างเงี้ยครับ นี่เนี่ย มันก็จะโล่งโปร่งหายใจที่ไม่สะดวกรวดเร็วเลยครับ มันก็จะคลี่มันก็จะคลาย ของมันไปเองขอให้ทำตามที่ลุงบอก รองรับ และรับรองได้เลยว่า มันจะดีวันดีคืน จากที่บอกว่า อากาศหนาวหายใจไม่ออก ต่อให้มันหนาว ให้มันร้อน มันก็จะออกและเข้าอย่างสะดวกโยทิน โบรณะในวันต่อๆไปโอเคไหม ทำไปเช้าสายกลางวันเย็น ทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักไปตามปกติ จบข่าวนะ คุณทาทุย ครับผม